สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของคนที่เกิดวันอาทิตย์กันดีกว่านะคะ มีข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยจากเอ่อตำราดวงชะตาผู้เกิดวันอาทิตย์แสงแห่งสุริยันนะคะ
โอ้ ครับผม เรื่องนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะลองมาทำความเข้าใจกันดูว่า แก่นแท้ของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยตามตำราเขาว่ายังไงกันแน่ โดยเฉพาะเรื่องตำนานต้นกำเนิดนี่เอ่อฟังแล้วขนลุกนิดๆเลยนะคะ
ครับ เขาว่าไงบ้างครับเรื่องนี้
คือบางตำราเนี่ยบอกว่าเกิดจากแบบว่าเปลวเพลิงแห่งสุริยันโดยตรงเลยนะคะ
โห แรงมาก
ใช่ค่ะ หรือบางที่ก็บอกว่าเป็นแสงแรกแห่งจักรวาล อารมณ์เหมือนเป็นเอ่อจิตวิญญาณนักรบที่ลงมาปลุกความกล้าหาญให้คนบนโลกอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
อือหือ ฟังดูมีพลังอำนาจมากเลยนะครับ
และพลังแบบนี้มันสะท้อนออกมาในนิสัยยังไงบ้างคะ ข้อมูลเขาว่าไง
ครับ จากข้อมูลเนี่ยลักษณะเด่นชัดเลยคือเรื่องบุคลิกภาพเนี่ยแหละครับ เขาบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคนกล้าพูด กล้าทำ มีออร่าบางอย่างที่คนรู้สึกได้
อารมณ์แบบมีพลังดึงดูดเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ความมั่นใจในตัวเองนี่สูงมาก สูงจริง
มั่นใจ คิดการใหญ่ ทะเยอทะยาน รักพวกพ้องด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าเป็นผู้นำกลุ่มเก่ง
ๆ ใช่เลยครับ ประเด็นเรื่องผู้นำโดยธรรมชาตินี่ชัดเจนมาก ไม่ใช่แค่ในกลุ่มเพื่อนฝูงนะ แต่หมายถึงศักยภาพในอาชีพการงานด้วย อย่างพวกผู้บริหาร ทหาร ครูหรือนักการเมืองที่ต้องใช้บารมีชี้นำคนอื่นนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ที่น่าสนใจมากๆ คือ ข้อมูลบอกว่ามีบุคลิกซ้อนอยู่นะครับ
ซ้อนยังไงคะ
คือภายนอกอาจจะดูแข็งแกร่งมากๆ ดูเด็ดเดี่ยวไม่กลัวใครเลย แต่ลึกๆข้างในเนี่ยกลับมีความอบอุ่นซ่อนอยู่ แล้วก็เอ่อต้องการการยอมรับจากคนรอบข้างอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่แคร์เลย
อืม การมีมุมอบอุ่นซ่อนอยู่นี่น่าสนใจนะคะ แล้วมันส่งผลต่อเรื่องความรักของเขายังไงบ้างคะ คนดูแข็งๆแบบนี้เวลารักแล้วเป็นแบบไหน
ในตำราให้ภาพไว้ชัดเจนครับว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยถ้ารักใครแล้วคือรักจริง ทุ่มสุดตัวเลย
โอ้โห ทุ่มเท
ครับ แต่ด้วยความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ ก็อาจจะติดนิสัยเอ่ออยากนำในความสัมพันธ์นิดหน่อย
ชอบควบคุมนิด
อาจจะมองอย่างนั้นได้ครับ แล้วก็ค่อนข้างหวง แสดงเป็นเจ้าของชัดเจนเหมือนกัน
ๆ อืม ชัดเจนดีค่ะ แล้วถ้ามองภาพรวมดวงชะตาล่ะคะ จุดแข็ง จุดอ่อนเป็นยังไงบ้าง
ครับ จุดแข็งที่เด่นที่สุดเลยตามตำรานี้คือพลังชีวิตครับสูงมากจริง ๆ เหมือนดวงอาทิตย์เลยอ่ะคือไม่หมดแสงง่ายๆ มุ่งมั่นมาก ตั้งใจทำอะไรแล้วก็จะสู้ไม่ถอย
เหมือนมีพลังขับเคลื่อนตลอดเวลา
ใช่ครับ และคำพูดบุคลิกนี่ มีพลัง มีอำนาจ ดึงดูดคนทำให้คนเชื่อถือ อยากทำตาม เพราะงั้นถ้าไม่ท้อไปซะก่อนเนี่ย โอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนี่สูงมากครับ อาจจะไปได้ไกลเลย
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่พลังแรงขนาดนี้ก็น่าจะมีด้านที่ต้องเอ่อระวังเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เหมือนดาบสองคมเลย จุดอ่อนที่ตำราเตือนไว้ก็คือความใจร้อน
อ่า อันนี้พอจะนึกภาพออก
ครับ เหมือนไฟนะครับ ถ้าควบคุมไม่ดีพลังงานนี้มันอาจจะพุ่งออกมาเป็นความก้าวร้าวได้ง่าย ๆ โดยที่บางทีเจ้าตัวก็ไม่รู้ตัว
แล้วก็ความมั่นใจที่สูงมากๆล่ะคะ อันนั้นเป็นจุดอ่อนได้ยังไง
คือบางครั้งความมั่นใจที่มากเกินไปมันอาจจะกลายเป็นความประมาทได้นะครับทำให้มองข้ามรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ หรือไม่ฟังคนอื่นเท่าที่ควร
อ๋อค่ะ
แล้วก็อีกอย่างที่ไม่ชอบเลยคือการถูกสั่ง ถูกบังคับ หรือการที่ใครมาทำเหมือนลดคุณค่า หรือตั้งคำถามกับความสามารถของเขา อันนี้จะปีดง่ายมาก
ฟังดูเหมือนเป็นบทเรียนที่ท้าทายเหมือนกันนะคะ การต้องจัดการกับพลังของตัวเอง
ในตำราเขามองแบบนั้นเลยครับ ว่าจุดอ่อนเหล่านี้เหมือนเป็นบทเรียนชีวิตที่ติดตัวมา อาจจะเกี่ยวกับเรื่องกรรมเก่าตามความเชื่อนะครับ
ค่ะ
คือคนเกิดวันอาทิตย์เหมือนถูกกำหนดมาให้เรียนรู้การบริหารพลังสุริยันในตัวเองนี่แหละ ต้องฝึกความอ่อนน้อมถ่อมตน ฝึกการฟัง การอดทนอดกลั้นให้มากขึ้น
เป้าหมายคือเพื่อใช้พลังในทางสร้างสรรค์
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ใช้เพื่อเอาชนะหรือเพื่อตัวเอง แต่เพื่อนำความกล้า ความสว่าง ไปสร้างประโยชน์ให้คนอื่นให้ส่วนรวม
แล้วพอจะมีคำแนะนำไหมคะสำหรับการเสริมพลังด้านดีหรือลดพลังด้านลบลง
มีครับ ตำราแนะนำเรื่องการเชื่อมต่อกับพลังงานต้นกำเนิดอย่างการเอ่อบูชาพระอาทิตย์ หรือการลองตื่นเช้าๆมารับแสงอาทิตย์อ่อนๆทำสมาธิก็ได้ครับ
สีมงคลล่ะคะ มีไหม
มีครับ สีที่ช่วยเสริมพลังคือสีแดง สีส้ม แล้วก็สีทอง ส่วนวันที่ดีที่ส่งเสริมกันคือวันอังคารกับวันพฤหัสครับ ถือเป็นวันแห่งอำนาจและความสำเร็จ
แล้วข้อห้ามหรือสิ่งที่ควรเลี่ยงเป็นพิเศษล่ะคะ
หลักๆ เลยคือการหลงในอำนาจ ความอวดดี ความเย่อหยิ่งเนี่ยครับ แล้วก็ต้องระวังอย่าปล่อยให้ความใจร้อนมาครอบงำการตัดสินใจ
มีวิธีปรับสมดุลพลังงานไหมคะ นอกจากการฝึกตน
มีครับ ตำราแนะนำว่าการทำบุญช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่า หรือการให้ความรู้ให้แสงสว่างทางปัญญาแก่คนอื่นเนี่ยจะช่วยได้มาก เหมือนเป็นการเปลี่ยนพลังงานร้อนๆของเรา ให้กลายเป็นแสงนำทางที่อบอุ่น สร้างสรรค์มากขึ้นนะครับ
สรุปก็คือ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย มีพลังงานสูงส่งเหมือนดวงอาทิตย์จริง ๆ เป็นผู้นำโดยธรรมชาติเลย
ครับผม
แข่งเข้ากับความอ่อนโยน ความเห็นอกเห็นใจ
ถูกต้องครับ เพื่อให้พลังนั้นนำมาซึ่งความเจริญ ไม่ใช่การแผดเผาทำลาย
อืม น่าสนใจมากค่ะ
ครับ และนี่อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย ในเมื่อคนเกิดวันอาทิตย์มีพลังอำนาจ ความเป็นผู้นำติดตัวมาแบบนี้ เขาจะหาวิธีใช้พลังงานสุริยันในตัวเองเนี่ยเพื่อส่องสว่างนำทางให้คนรอบข้างจริง ๆ ได้อย่างไง โดยที่ไม่เผลอใช้พลังนั้นในทางที่อาจจะไป เอ่อทำร้ายหรือแผดเผาคนอื่นโดยไม่ตั้งใจ
โอ้ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ต้องหาจุดสมดุลให้เจอจริง ๆ
ครับผม เป็นโจทย์ที่น่าสนใจให้คบคิดต่อยอดกันไปนะครับ